คุณแม่ฮะ อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่ง คิดหรือตัดสินใจ ที่จะดูถูกคนคนหนึ่งทั้งที่ไม่รู้จักหรือรู้จัก แล้วก็มองเห็นแต่ความผิดของเขามองเห็นแต่ข้อด้อยของเขาแล้วก็พยายามจะ ทำร้ายเขาด้วยสิ่งสิ่งเหล่านั้น
ทิฏฐิของเขา มิจฉาทิฏฐิของเขา
มิจฉาทิฏฐิคือ
ความทุกข์ของเขา
อ่าคือ
อ่าความทุกข์ ความทุกข์ที่เรา ไม่เคยเห็นมันประจักษ์แจ้งสักครั้งเดียวในใจของเรา มันจึงทำให้เกิดแรงผลัก ที่เป็นอุปนิสัยตามส่งออกไปจนทำให้เรามีหลุมของความคิด ที่เวลาเราจะมองคนเราก็จะมองในรูปแบบเนี้ยหลุมเนี้ย มันจะเป็นหลุมดำของชีวิตของเรา ที่จริงอันเนี้ยเราเรียกว่าอวิชชา
อวิชชาอวิชชาไม่ใช่คนที่มีของแล้วก็ปล่อยของใส่คนอื่น
อวิชชาคือความไม่รู้เท่าทันความเป็นจริง
อ่า
ในกายใจของตัวเอง เวลาที่เรามีอคติ เราไม่เห็นอคติ แต่เราเอาอคตินั้นออกไปจัดการ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ถ้าคนที่มีปัญญานะเขาก็จะมองว่าไอ้คนที่นั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยมันทุกข์อะไร
นี่ไง ไอ้คนที่มันนั่งด่าคนอื่นมันเห็นชีวิตคนอื่นแล้วเป็นอย่างงู้นแล้วเอามานั่งโอ้คนนั้นเป็นอย่างนี้นี่เธอเธอคนนี้เป็นอย่างนี้
อ่าอ่า ไอ้เนี่ยอยู่ในนรก
ไอ้คนนี้ต่างหากที่มีปัญหา
มีปัญหา
จัดการปัญหาในใจเขาได้ยังไงครับ
เขาต้องจัดการตัวเขาเอง เขาต้องไม่หลับตาอยู่กับความมืดคืออย่างนี้คือเขาต้องไม่หลอกตัวเองว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นเนี่ยมัน ไม่มีโทษ เพราะมันมีโทษอยู่ตลอดเวลาการที่นั่งวิพากษ์วิจารณ์คนที่เราไม่รู้จักแล้วเราสามารถเกลียดเขาได้เนี่ย
ถึงเกิดรู้ถึงแม้แต่แม้แต่ว่ารู้จักกันเป็นเพื่อนกันก็ตามแต่เห็นบางบาง part บางภาวะของเขาแล้วเราก็นำมาวิจารณ์นำมาด่าให้เขาให้คนอื่นฟัง
ซึ่งดูเหมือนจะหวังดีแต่จริงๆแล้วเราทุกข์นะ
ใช่
เราทุกข์
อ่า
คนทุกข์จะช่วยคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือเป็นไปไม่ได้เปลี่ยนการวิพากษ์วิจารณ์เป็นเข้าใจเขาอย่างที่เขาเป็นแล้วเราก็มีมิตรภาพที่จะเข้าไปเหมือนกับ เป็นเพื่อน ร่วมการ วิเคราะห์หรือการเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ในภาษาก็คือการฟังเขาอย่างลึกซึ้งว่าไอ้ที่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าพฤติกรรมอย่างนั้นเขาทุกข์อะไร
อืม
คือเข้าใจคำว่าเพื่อนร่วมทุกข์ไหมคะพี่หนุ่มเข้าใจไหมคือเราไม่ได้ลงไปทุกข์ด้วยแต่เรารู้ว่าคนที่มีพฤติกรรมอย่างนั้นกำลังทุกข์อะไร
ครับ
สมมติสมมติคุณแม่มีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณแม่แทนที่คุณแม่จะดูว่าทำไมถึงมาว่าฉันคุณแม่ดูว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณแม่กำลังไม่รู้อะไร กำลังทุกข์อะไร
เขาไม่รู้อะไรในชีวิต หรือเขากำลังมีความทุกข์อะไรในชีวิต เขาจึงมีวิธีปฏิบัติในชีวิตเช่นนี้ ไม่เคยสำรวจสภาวะจิตตัวเองเลยว่าปกติ
ไม่เคยรู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเลย แต่ดูเหมือนโอ้โหไปรู้เรื่องของคนอื่นเยอะแยะไปหมด วิพากษ์วิจารณ์ดูยกสถานะของตัวเองขึ้นไปเป็นผู้รู้ด้วยซ้ำ
นี่คือความผิดปกติป่ะครับ
เป็นความทุกข์อะ
เป็นความทุกข์ แล้ว แล้วอะไรคือความความเป็นปกติและไม่ทุกข์นะครับ
คือเวลาที่เรามองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ากระแสเขาก็ใครๆก็ทำอย่างนั้น ก็ต้องรู้ว่าโลกมันใครๆก็ทุกข์มากขึ้นน่ะ
ครับ
ที่ถ้าเราเห็นโทษของมัน เราตัวเองจะไม่ทำก่อน ตัวเองจะไม่เป็นคนที่ตกอยู่ในกระแสที่โลกโลกเขากำลังเป็นกัน และถ้าเราไม่อยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ เราจะอยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลก และเราจะเอาความเข้าใจของเราเนี่ยไปช่วยคนที่อยู่ในกระแสนั้น อย่างคนที่มีความสุจริตใจ ซินเซีย ไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์ แต่สุจริตใจ ซินเซีย และเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ที่จะเข้าใจในสิ่งที่กำลังปรากฏให้เราเห็น และไม่ตัดสินคนคนนั้น
อืม
จึงฟังคนนั้นได้ลึกซึ้งมากขึ้น
ดูกันเยอะๆนะจ๊ะ ใครดูก็แชร์เยอะๆ